โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมริ้วจังหวัดชุมพรก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโครงการชุมพรระนองแลนด์บริดจ์นะคะแต่ก็ยังมีความกังวลของชาวบ้านหลายคนค่ะถึงผลกระทบโดยเฉพาะชาวประมงดั้งเดิมในพื้นที่ที่อาจจะสูญหายไปพร้อมๆกับมาตรการเยียวยาที่ยังไม่ชัดเจนออกมาขณะที่รองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.ก็ยืนยันนะคะว่ารับทุกข้อห่วงใยไปปรับแก้ค่ะ พื้นที่หน้าวัดแหลมสงตำบลปากน้ำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรที่ติดทะเลก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่ชาวบ้านหลายคนกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมริ้วเพราะว่าจะมีการถมทะเลเพื่อสร้างท่าเรือ 5,808 ไร่อาจจะส่งผลต่ออาชีพประมงที่เป็นอาชีพดั้งเดิมค่ะเช่นเดียวกับชาวตำบลบางน้ำจืดซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการก็ได้นำข้อเสนอห่วงใยในเวทีรับฟังความคิดเห็นกลุ่มย่อยที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.และบริษัทที่ปรึกษาได้เปิดรับฟังรวม 6 เวทีในจังหวัดชุมพรตลอด 3 วันที่ผ่านมา โดยชาวบ้านเห็นว่าหากมีการก่อสร้างท่าเรือก็ยากที่จะควบคุมถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมค่ะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำและสัตว์น้ำซึ่งก็จะส่งผลต่ออาชีพประมงของชาวบ้านทั้งหมด
น้ำลึก 17 เมตร แล้วก็กว้างตั้งยาวกว้างขนาดนี้มันเกือบจะปิดปากอ่าว เมื่อเป็นอย่างนี้สัตว์ที่อยู่ในอ่าวนี้ ไหนเลยจะอยู่อาศัยได้ มันก็ต้องหนี เมื่อต้องหนีแล้วหนีอย่างถาวรไม่กลับมาแน่นอน เพราะกลับมาแล้วก็จะเจอกับมลพิษมลภาวะ เมื่อเป็นอย่างนั้นอ่าวของเราก็ ร้าง
ด้านตัวแทนสนข.ก็ชี้แจงถึงข้อห่วงใยในหลักเกณฑ์ของการเยียวยาที่หลายคนกังวลว่ารัฐจะยึดแค่การจ่ายค่าเวนคืนที่ดินตามกฎหมายปกติแต่ในความจริงจะพิจารณาอย่างรัดกุมค่ะโดยจะมีทั้งค่าประเมินการซื้อขายที่ดินของรัฐการคิดค่าประเมินที่ดินตามราคาตลาดการคิดค่าความเสี่ยงและค่าเสียโอกาสพร้อมทั้งยืนยันถึงความตั้งใจนะคะที่จะให้ประเทศนั้นได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงจากค่าให้สิทธิ์ในการรับดำเนินโครงการจากผู้ลงทุนและทางอ้อมก็คือการพัฒนาพื้นที่หลังดำเนินโครงการใหญ่นี้ค่ะ
เรื่องของในระยะเวลาของการ <coughs> ประมูลเนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกำหนดนะครับว่าจะต้องคืนเงินรายได้กลับให้ประเทศไทยเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเงินที่เป็นเงินก้อนที่จะได้กลับมาจากตัวสัญญาเหล่านั้นนะครับแต่ในส่วนที่2นะครับผมมองว่าเป็นส่วนที่สำคัญกว่าก็คือประโยชน์ทางอ้อมนะครับที่จะเกิดในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ตามมา
ทางนี้ตลอด 3 วันของการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นกลุ่มย่อยในการจัดทำโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมริ้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลนด์บริดจ์เชื่อมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มคัดค้านค่ะซึ่งหลายคนก็อยากเห็นภาพรวมทั้งหมดของโครงการผลกระทบและมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนออกมา โดยตัวแทนของสนข.และบริษัทที่ปรึกษาระบุว่าผลการรับฟังจากชาวบ้านทั้งที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองที่จะมีการก่อสร้างท่าเรือที่ ควบคู่กันไปจะถูกนำไปศึกษาออกแบบแล้วก็ปรับปรุงข้อกังวลต่างๆต่อไปค่ะ